อันนี้เป็นอีสานใต้ใช่ไหม
อีสานใต้
ครับผมแล้วเมื่อกี้มีแม่มาจากอีสานด้วย
ใช่ครับผม
ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน
ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน ไปรับมาธุระของมาตั้งแต่ ห้องต้องลำสวยงามของแก่ เป็นของแท้ช่วย
นี่สาวขอนแก่นเป็นไงเราจัดให้แล้วนะครับ แม่มาจากขอนแก่นใช่ไหมครับ อ๋อใช่อยู่ขอนแก่นแล้วอยู่ยังไงแล้วก็เนาะ อ๋อภาคอีสาน มาจากพระประแดงไม่เกี่ยวหลบไปก่อนครับ
ได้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  หนูแบกให้ได้อยู่ หนึ่ง พึ่งน้อยหัวใจ ใคร ที่ผจญ ต้อง ต้อง เพื่อชีพคน และคนร่วมเดิน
ไรอัน
จ๋า
งานหน้าถ้าเกิดเจอกันเอาชุดลายเสือมาแต่งด้วยเลยนะ
ซื้อมาอยู่แต่ไม่กล้าใส่
อันแน่
นะ
อะไรนะ
ได้ครับ ขอไว้ไทยเกี่ยวกับหนู อ๋อ แม่เสียงเบา
แม่บอกว่าอยากถ่ายเดี่ยวแม่ ขอพี่ปาขอ
เหมือนเป็นกรรมการตัดสินมวยไงไม่รู้ เหมือนมวยก่อนชก
ก็เป็นช่วงเวลาของความสุขนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นบรรยากาศเราจะเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตนั้นคงจะไม่เต็มปากเต็มคำนะก็เป็นการมาพบปะเจอกันระหว่างคนที่รักคนที่ผูกพันกันก็แล้วกันนะฮะ
ได้ครับ นะใจเย็นแล้วเวทีกว้างมากเลยนะ
เอาละครับ
ได้ครับ
ไหนลองที่ลองอ่ะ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  จบนะครับจากรายการสโมสรพึ่งน้อย อะไรนะไม่ได้ยินเลยอะไรนะ
มีแต่คนปอดใหญ่นะ ขอบคุณครับ
เอาขอเสียงคนปอดใหญ่อีกทีนะ ใจเย็นๆ
อะไรเนี่ย เสียงแหบอีกเสียงแหบ
แม่ก็โชว์เพราะว่าแม่ก็ปอดใหญ่ไม่เบานะ
ไม่ใช่แค่ปอดใหญ่
แล้วแม่เป็นอะไร แม่ตัวใหญ่
ครับ
นี่
ตัวใหญ่ครับเป็นปกป้องคนในครอบครัวได้ครับ
อ๋อแม่เราเป็นคนใจใหญ่ด้วย
ใจใหญ่ครับ
ใหญ่กว่าพ่อเยอะ
ใช่โอ้ที่บ้านนี่เดินผ่านเฉยไม่ได้นะเดินผ่านต้องก้มโค้ง
ทำไม อ๋อ
พ่อปวดหลังหรือเปล่าพ่อกลัวหลังย่อมากกว่า
ตัวหลังย่อ
ถ้าไม่ก้มจะย่อ
อ้าวเงียบสิ
นี่กำลังมองเขาอยู่กำลังมองเขาอยู่
มองอะไรฮะ
มองคนเสื้อฟ้า
ไหนเสื้อฟ้าอ๋อ
นะ ยืนเต้นในกล้องวงจรปิดเลยนะ
เขาเคยอายใครที่ไหนล่ะ
ไม่อายใครเลยนะ
ขนาดคนเยอะแยะขนาดนี้เขายังไม่เคยอายสักครั้งเดียว เอาไม่เชื่อลองเมลอนผมขึ้นเก้าอี้เลยนะผมขึ้นเก้าอี้เลย
ขึ้นเก้าอี้เลยเหรอ
เมลอนลูก
อ่ะ
ถ้าเกิดเล่น
มี ใครเห็นพี่แขกมั้ย
พี่แขก
ไม่อยากมองนะ พี่แขกอย่างนี้พอเมลอนปุ๊บพี่แขกก้มเลยอายว่ะ
ปกติแล้ว ถ้าเกิดเราร้องแป๊บนึงนะเขาจะเข้าไปรูปไลค์พี่ชายครับไม่เชื่อไม่เชื่อลองดิ
ไม่เชื่อนะอยากลอง พี่รู้สึกไงบ้าง
อะไรนะ ถ้าเกิดพี่แขกมีไมค์พี่แขกจะพูดว่าเหลงพอแล้ว
ไม่อยากมองหน้าเลยพี่แขกไม่มองเลย จดหมายถึงหน้ามา
โอ้
โอ้โหลายมือใครเนี่ยพี่
มีคน ขอเพลงมาด้วย
รถ Fortuner
ครับเพลงใหม่ครับผม
4ขอไข่ฮอนคู
อันนี้ซิงเกิลล่าสุด
9822
ครับให้งานไม่ได้ฟังฮะ
รถเราอ่ะ ทำไมครับไปขวางหน้าใครหรอ กลัวโดนไม่รู้เขาไม่เขียนอะไรเลย
เขาเขียนมาแบบนี้ครับ
รถ พอขยับรถให้หน่อยครับฟอร์จูเนอร์
พอ ขยับรถให้หน่อยใช่ไหมครับ
แหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ครับ
อายเขาเลย
แล้วสุดท้าย คนใจใหญ่ก็สั่งให้คนนั้นไปขับรถ
นี่ก็สั่งปกตินะ
แล้วถ้าเกิดสั่งไม่ปกติ
ไว้มาคุยหลังไมค์ ออกอากาศไม่ได้
ที่ร้านพูดแบบนี้
นิดนึง ขอตัวอย่างหน่อย มันแบบ ชอบกัดฟันเลยกัดฟัน ต่อย
มัน
นี่ตอนคน50นะตอนสาวๆเนี่ยโอ้โห
ขนาด50ยังอย่างนี้เหรอแล้วจะสาวๆอ่ะ
โอ้โหใส่นวมเลยอ่ะ ใส่นวมซับเลยอ่ะ
พูดอย่างเงี้ยผมมองแม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้ แต่ยังไงผมยังเชื่อใจว่าแม่ดูแลน้องได้ ดูแลพ่อถ่ายก็ได้ ไม่งั้น ไปขับรถไป
เมื่อก่อนนี่ป๋าที่หน้ากลมมากนะ
ฮะ
โดนซัดจนหน้าเหลี่ยมเลย
ทำไมเราต้องไปใส่ร้ายคุณแม่เขาแบบนั้นคุณแม่ก็เป็นแม่ที่ประเสริฐนะ
ประเสริฐครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ โอ้โหขำ ฮะ ไม่นะป๋าเงินหมดบัญชีเลยเนี่ย นะวันนี้คือเงินหายอย่างเงี้ย
แม่ก็บอกอะไรเชื่อเมียรวยทุกคนใช่ไหม
เชื่อเมียรวยทุกคน อะไรนะ
เมียรวย
แน่นอนอะไรที่หยิบโทรศัพท์มาเล่นเลยอ่ะหยิบโอนสลิปเต็มโทรศัพท์ไม่มีรูปครอบครัวเลยอ่ะ
บอกเชื่อเมียรวยทุกคนไม่ได้หมายถึงว่าคนที่เชื่อรวยนะเชื่อเมีย รวยทุกคนเมียรวยทุกคน
เมียรวยทุกคนครับ
สบายใจได้แม่
โอเค
อุ้ย
โอเค
ตายแล้ว
ฮะ
ออกไป อะไรนะ
ขอทิชชู่
ข้ามศพไปก่อนจะเจอ
เขาห่วงนะเขาห่วงนะเขาห่วงนะ ไม่รักแล้วไม่รักแล้วเขาห่วงเก็บไว้ครับ
พี่โตบอกคิดอะไรไม่ออกออกลูกกับเธอไว้ก่อนนะ
จะได้ไม่เงียบ
ใช่ไหมพี่โต เหมือนกันนะเหมือนกัน
เขามองอยู่นะเขามองอยู่นะเขามองอยู่นะ
แต่พี่แขกยังก้มหน้าอยู่เลย
พี่แขกก็น่าอยู่
ยังทำใจไม่ได้ที่จะเดินหน้าไปเจอฝูงชน
ใช่ ใช่เพราะว่าโดนเมลอนเข้าหลังแล้วไม่โอ้โห ถึงลูกถึงคนเลยเนี่ย
ตาย
มา
เรามือดังให้กับน้องวันเสาร์ด้วยครับผม
ขอบคุณครับละคร
เล่นละครใช่ไหมตอนนี้
เล่นละครแล้ว
ฝากผลงานตัวเองเลย
ฝากผลงานด้วยฮะ
ครับผม
เพลงลำคำเขื่อนแก้ว
นี่เล่นเป็น
เล่นเป็นน้องวันเสาร์
น้องวันเสาร์ครับแล้วก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับผม
ครับเล่นอะไรฮะ
อันนี้น้องวันเสาร์ อันนี้ผมวันหวยรับทานครับผม โดนไป450ไม่ได้
ยังชื่อไพเราะอยู่แล้วก็ทานยังไพเราะอยู่
ครับผมกับเล่นกับแม่
เอ็มตากล้องเปลี่ยนไปเยอะเลย
ไม่ใช่ อันนี้ของว่าแทน
อ๋อ
เอ็มตาก็ตอนแรกถ่ายอยู่แต่พอเห็นว่าเวลาแม่ลุกขึ้นมาเต้นกันนะอาหารเหลือเยอะตอนนี้โกยเข้ารถอยู่เลย
ทำไมครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม
เอ็มตากล้องเราไม่ว่าง
ตอนแรก
มัน
มาแล้วอ๋อตอนแรกไลฟ์สดบอกว่าพี่ทำไมกล้องสั่นจังเอ็มจะต้องยืนโยกยืนโยก
ก็เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
คุณไรอัลครับ
ครับ
ผมไม่ได้เจอคุณนานแล้วคุณร้องเพลง สอนเพชรเพลงนั้นให้ผมฟังไม่ต้องจบไม่ต้องจบ โชคดีของแฟนก็เพลง เอาไปก่อนเอาเก็บก่อน เอาไม่ต้องจบไม่ได้เพราะว่าคิวเพลงคุณยังเหลืออยู่ฝากผลงานละครของน้องวันเสาร์ด้วย
ครับผม
แล้วก็ฝากซื้อยาเบาหวานให้ใหญ่วันเลยถามด้วย
อ่า
ให้ใหญ่หรือเปล่า
ตาเริ่มมัวแล้ว ไม่แต่มีเพลงพ่อเพลงชอบมากนักร้องอกหัก
เพลง นักร้องค่ะ
ชอบมาก
ได้แล้วขอสักหน่อย
นี่ไงนี่ไง
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ นักร้องอกหัก
ขอเสียงข้างๆสิ ขอเสียงข้างเสื้อขาว
ไม่ได้แล้วเสียงข้างยังนั่งหน้าดำอยู่เมื่อกี้โดนลาหูโอ้โห นักร้องอกหัก
คีย์ไหนจ้า อะไรนะ ฝากใจไว้อีสานฝากดวงใจดวงนี้ไว้ที่อีสานเมื่อเราพบดวงมา สาวสกลนคร มาสบตา เมื่อมองมาหัวใจอ่อนซ้อนอยากจะเว้า วอนกลัวมองจะไม่เชื่อใจ
ลงรัก
ชมตรูน่ารักโอที ของสลันเมียเขา ตัวพี่พูดออกจากใจ ครับ
ฮะ
โทษเด้อเจ๊โอ
เป็นการจบที่แน่นมากครับครับผมดีมาก ดูจากรอยยิ้มและแววตาจากแม่ไม่ว่าจะมาจากภาคอีสานหรือมาจากภาคไหนก็แล้วแต่นะครับ ดีใจแทนน้องแล้วก็ดีใจแทนแม่ๆทุกคนครับที่บอกเลยว่าแม่รักคนไม่ผิดคนคนนี้พออาจจะไม่ได้มีอะไรที่ใหญ่โตเหนือมนุษย์คนอื่นเท่าไหร่นักแต่มีความจริงใจแล้วก็มีกำลังใจให้กับแม่ๆทุกคนเสมอครับยังไงแล้วปรบมือให้กับตัวเองและคนอื่นและน้องด้วย
ขอบคุณมากครับ
อยากให้กำลังใจแม่ๆที่ติดตามตรงนี้ครับโดยเฉพาะแม่แม่ท่านนี้
ครับ
ถึงยังไงแม่ก็มาตลอดขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไงฝากใหญ่กับ ไรอันไว้ ที่นะครับ อย่างแม่เราก็ไม่เชื่อ
แม่เขาไม่ค่อยเชื่อ แม่ดูแม่เขาหัวเราะนะหัวเราะจริงใจนะ
เฮ้ยเขาโทรแล้วยังไง ถ้าเกิดแม่แบบหัวเราะแบบที่พอจะทำให้ผมพอจะเฮ้ยแม่เขายังรักเราอยู่ไหมเขาจะหัวเราะแบบประมาณนั้น อย่างนี้นะ
ใช่ใช่ถ้าคุณ
รักอะไรแล้วตอนนี้ผมหัวเราะไงนะ ผม บอกตรงเลยผมไม่รู้สึกอะไรกับเสียงหัวเราะแม่เลยผมรู้สึกกับความเสียงหัวเราะของคุณมากกว่า คุณเนี่ยดูแบบเยอะอะ น่ารักน้องดูน่ารักปรบมือให้กับความน่ารักของเขา
ขอบคุณครับ อีกสักเพลงไหมฮะช่วยกันร้องหน่อยไหมครับ
ฮะ
โปรดเธอดวงใจ โปรดเธอดวงใจ โปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนละครอย่าด่วนทอดทอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหมเคยฝากฝังไว้ แก้ไขกลางใจนา ไปดูคลิปทูลกองใจร้องมาคุณนิ่งๆนี่แหละ
แต่ถ้าเกิดจบตรงนี้
จ๋า แสนรักเมืองโคราชเหรอ
อันนั้นท่านเป็นพิธีกร
อ๋อ
หมายถึงเพลงชื่อสายรัก
เพลงแสนรัก
ครับ
จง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 ใครครวญ หัวใจ เล่าไทย ใน แสง เธอเธอมา ตัว เธอยังไง ก็ติดแรง อย่าได้อย่าติดแรง นี่เป็นเบาหวาน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ทุกคนครับ ไรอัลจับมือผมด้วย ผมบอกเลยนะ ผมเกิดมาในชีวิตนี้ผมไม่เคยยอมใครเลยเอาดิ ไม่รู้ใครถ่ายติดข้างล่างก็ไม่รู้แต่ข้างบนเนี่ย
อะไรนะ
กล้องเที่ยว
เผื่อแม่ด้วยพอแล้วหนวดตำ
แม่จ๋า ตอนนี้สองคนก็แทบจะได้กันอยู่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวถ่ายรูป
ครับ
เป็นโต๊ะใช่
เป็นอะไรนะ
เป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ป
เป็นกลุ่ม
เป็น อะไรเนี่ย
เป็นอะไร ผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดอะไร